สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผมคุณพระนายประกันเด็กเอ็กซ์เพรสนะฮะวันนี้ครับสถานการณ์โควิดก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะครับผมเชื่อว่าอีกไม่นานโรงเรียนก็คงจะเปิดคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะได้แบ่งเบาภาระที่จะต้องสอนลูกต้องยอมรับกันเลยนะครับว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เหนื่อยหนักจริงๆนะครับแต่คุณพ่อคุณแม่ครับคิดไหมครับว่า เดี๋ยวพอไปโรงเรียนเสร็จนะครับสิ่งที่จะตามมาโดยเฉพาะเด็กที่เพิ่งขึ้นอนุบาลเด็กที่เพิ่งขึ้นป .1 ป .2 พวกนี้นะครับสิ่งที่จะตามมาคืออะไรรู้ไหมครับคือโรคภัยไข้เจ็บครับเราเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับเด็กที่ไปโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ครับจะเป็นโรคยอดฮิตเลยในเด็กก็คือ มือเท้าปากครับ RSV คาวาซากิโรคพวกนี้ครับเราเลี่ยงยากมากๆเลยนะครับแล้วการทำประกันสุขภาพให้กับลูกมันช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ยังไงผมจะพาไปดู การทำประกันสุขภาพให้กับลูกรักตั้งแต่เล็กๆเนี่ยนะครับข้อดีก็คือ1นะครับเบี้ยไม่สูงครับ นอกจากเบี้ยจะถูกแล้วเมื่ออายุครบ6ขวบ เบี้ยก็ยังลดลงอีกนะครับ2ก็คือเป็นการสร้างความคุ้มครองให้กับลูกรักของเราครับเพราะว่าโรคเด็กที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆเลยนะครับถ้าเผื่อเราไปโรงเรียนโอกาสติดสูงมากๆแล้วถ้าเผื่อว่าวันนั้นเราไม่มีประกันสุขภาพครับนอนโรงพยาบาลอย่างน้อยๆนะครับ2คืนเป็นอย่างน้อยนะฮะไม่มีน้อยกว่านี้เด็ดขาด2คืน3คืน4คืนแล้วแต่คุณหมอจะให้รอดูอาการอย่างลูกผมนะครับโดนโรคมือเท้าปากไปก็นอนไป4คืนนะฮะค่าใช้จ่ายวันนั้นก็โดนไปเกือบ 40,000 นะฮะในขณะที่ผมจ่ายเบี้ยประกันไปเพียงแค่ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเห็นไหมครับว่า ค่าเบี้ยประกัน ไม่เคยแพงกว่าค่ารักษาพยาบาลเลยนะครับผมยืนยันอันนี้หมายถึงเรานอนที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับเพราะว่าอะไรครับทุกวันนี้โรงพยาบาลเอกชนคุณพ่อคุณแม่คิดว่าถ้าหากว่าลูกไม่สบายแล้วอยากจะให้ลูก นอนห้องรวมไหมครับ หรือว่าไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าถ้าเราเลือกได้เราก็อยากให้ลูกของเรา นอนห้องดีๆเราเองก็จะสะดวกสบายเราอยากได้คุณหมอดีๆอยากได้ยาดีๆอยากได้การวินิจฉัยโรคที่ดีทั้งหมดนี้ครับมันมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น นั่นหมายความว่า ถ้าหากว่าเราไม่มีประกันครับ ค่าใช้จ่ายพวกนี้เราต้องรับผิดชอบเอง ซึ่ง ถ้าหากว่าเกิดแจ็คพอตขึ้นมาจริงๆแล้ว คุณพ่อคุณแม่เกิดอยากจะทำประกันให้กับลูกวันนั้นทำไม่ทันแล้วนะครับเราจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเองในตอนนั้นแต่ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ยังอยากจะทำประกันอีก มันก็จะต้องมีระยะเวลารอคอยครับจะเป็น30วัน60วัน90วัน120วันแล้วแต่โรคที่เกิดขึ้นแล้วแต่โรคที่เป็นนะครับและถ้าเผื่อว่า บังเอิญเป็นโรคที่ เรียกว่ารักษายากนะครับทำให้บริษัทประกันก็จะปฏิเสธคือไม่รับประกันอีกแล้ว เราก็จะไม่มีสิทธิ์ทำประกันได้อีกตลอดชีวิตเลยนะครับถ้าหากว่าเราเป็นโรคที่มันรักษายากๆนะครับเพราะทุกบริษัทประกันครับจะรับประกันเฉพาะคนที่ แข็งแรงปลอดโรคเท่านั้นนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือต้องรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับโรคมันไม่เคยขออนุญาตเรามันถึงเวลามันก็มาเยี่ยมเราโดยที่เราไม่ได้เต็มใจดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับและอย่าลืมสร้างความคุ้มครองให้กับตัวเองให้กับครอบครัวด้วยการทำประกันสุขภาพดีๆที่ครอบคลุมคราวหน้าครับผมจะมาชี้ให้เห็นถึงข้อดีของการทำประกันสุขภาพว่าทำไม เราถึงจะต้องทำประกันสุขภาพสำหรับวันนี้ผมคุณพระนายประกันเด็กเอ็กซ์เพรสสวัสดีครับ